สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ ทุกวันนี้ภัยออนไลน์ที่เสี่ยงจะสร้างความเสียหายต่อบุคคลปัจเจกมากที่สุดนะครับ ก็คือการถูกขโมยอีเมลนั่นเองครับ ลองนึกดูนะครับว่าเวลาจะเข้า Facebook ทีก็ใช้อีเมล เข้า Twitter ทีก็อีเมล ลืมรหัสผ่านก็จะส่งมาทางอีเมล จะโหลดซื้อแอปก็ใช้อีเมลอีกนะครับ งานสำคัญสำคัญของเราก็อยู่ในอีเมลทั้งนั้น จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับที่เหล่าแฮกเกอร์เหล่านั้นจะหมายปองที่จะยึดครองอีเมลของเรากันนักนะครับหลายท่านอาจจะเคยประสบปัญหาอีเมลฟรีโดนแฮ็กจนต้องส่งจดหมายไปร้องเรียน หรือว่าจะสร้างเมลชื่อใหม่กันไปเลยก็มีแล้วนะครับ เราผู้ให้บริการก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกครับ จนเขาต้องสร้างระบบรหัสผ่าน สอง ชั้นขึ้นมาครับ หลักการทำงานง่ายๆ เทียบคล้ายกับแบบในเหตุการณ์จำลองนี้ครับ
รหัสผ่านค่ะ
สองห้าห้าหก
แล้วรหัสผ่านผ่านนะคะ
หนึ่งสองสองสองเว้ย
ถูกต้องค่ะ เชิญ
สรุปหลักการรหัสผ่าน สอง ชั้นนั่นก็คือ ชั้นแรกจะให้เราพิมพ์รหัสผ่านตามปกติครับ ระบบจะตรวจสอบ ถ้ารู้ว่าไม่ใช่เป็นการเข้าใช้จากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ประจำ ระบบจะให้เราใส่รหัสชุดที่ สอง ครับ ซึ่งเป็นรหัสเฉพาะกิจที่จะต้องเปิดดูจากอุปกรณ์ส่วนตัวนั่นคือโทรศัพท์มือถือเท่านั้น มีทั้งแบบที่เป็นแอปที่คอยสร้างรหัสขึ้นมาติดตั้งลงไปในมือถือเลยนะฮะ หรือว่าจะให้มันส่งเข้ามาเป็น เอส เอ็ม เอส ในมือถือโดยเฉพาะก็ได้ โดยรหัสชุดที่ สอง นี้จะหมดอายุในเวลาไม่กี่นาทีครับถ้าเครื่องที่เราเข้าอยู่นั้นเป็นเครื่องส่วนตัวไม่ใช่เครื่องสาธารณะหรือว่าเครื่องตามร้านเน็ตเราก็ติ๊กเพื่อตั้งให้ไม่ต้องถามเราแบบ สอง ชั้นอีกต่อไปได้ครับแหมฟังดูยุ่งยากใช่ไหมครับโอ้ยจะเข้าดูอีเมลทีนึงก็ต้องมาเปิดแอปมารอข้อความรหัสตรงนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องถามตัวเองครับว่าข้อมูลหรือว่าอีเมลของเรานั้นมีค่าพอที่จะต้องล็อกให้หนาแน่นหรือเปล่าผู้ให้บริการรายใหญ่ๆมีให้ใช้แล้วนะครับ เช่น Google Facebook Dropbox Yahoo หรือว่าเมื่อต้นปี Apple ก็เริ่มใช้ระบบนี้กับบัญชี Apple ไอ ดี ในบางประเทศครับ แล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆครับ Microsoft ก็เปิดให้ใช้แล้วเช่นกันกับอีเมล Hotmail หรือว่า Outlook ดอท คอม ครับ ถ้าอยากใช้ลองค้นชื่อบริการนั้นๆใน Google นะครับ พร้อมกับพิมพ์คำว่า สอง step เลข สอง แล้วก็ step นะครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีกันครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ แฟนบอลไทยเฮกันค่ะ เว็บไซต์ goal dot com เผยเกมฟุตบอลซีรีส์ Pro Evolution Soccer หรือ Winning Eleven จะบรรจุ เอ เอฟ ซี Champions League เพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่งหมายความว่าจะมีทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเมืองทองยูไนเต็ดของไทยเข้าไปอยู่ในเกมภาค สองพันสิบสี่ นี้ด้วย ทั้งนักเตะชุดแข่งและโลโก้ คาดว่าจะออกในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เฮ้ หนุ่มซอฟต์แวร์อังกฤษสานฝันเป็นจริง ทุ่ม สี่ ปีกับเงินกว่า สิบ ล้านบาท สร้างหุ่นยนต์แมงมุม หก ขาเดินได้ ควบคุมทิศทางผ่านจอยสติ๊กในห้องขับเคลื่อนที่เร็วปรูดแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จิบน้ำมันดีเซล ยี่สิบ ลิตรต่อ ห้า กิโลเมตร สุดท้ายเขาบอกที่จริงหุ่นมีขาไม่คุ้มหรอกติดล้อดีกว่าค่ะ
สารพัดเรื่องราวไอทีใกล้ตัวแบบนี้มีให้ชมย้อนหลังที่ YouTube MCOT DOT NET TV หลายสิบตอนแล้วครับ เว็บอสมทก็มีด้วยครับ ส่งท้ายด้วยไอทีเด็ดครับ สวัสดีครับ ลูกค้าการไฟฟ้านครหลวงที่ใช้ iPhone สามารถโหลดแอป MEA Smart Bill มาใช้ตรวจสอบค่าไฟฟ้ากันได้ทันทีผ่านมือถือ iPhone พร้อมดูข้อมูลอำนวยความสะดวกในการชำระเงินค่าไฟฟ้าแบบง่ายๆ ค้นหาจากแผนที่ก็ได้ครับ